สวัสดีครับมาพบกับผมนายรักต้นไม้กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้จะพาเพื่อนๆมา เรียนรู้และปลูกต้นไม้บน คูสระของท่านนะครับท่านใดที่ขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับแล้วก็ขุดบ่อขึ้นมาแล้วนะครับมีพื้นที่ดินที่อยู่รอบคู สระคูหนองคลองบึงของท่านเนาะนะครับท่านจะปลูกต้นไม้อะไรกันนะครับท่านผู้ชม แล้วนายรักต้นไม้ปลูกต้นไม้อะไรอยู่นะครับเราจะมาติดตามชมนะครับต้นไม้อะไรเอ่ยนะครับที่ปลูกแล้วได้ผลดี อยู่บนที่ดินที่ มันเป็นดินที่มาจาก ก้นคูสระครับท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่หลังนายรักต้นไม้นะครับจะเป็นดินที่มีลักษณะสีเหลืองๆแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นกรวดนะครับ ต้นไม้ชนิดไหนที่ปลูก แล้วบำรุงดิน แล้วทำหรือว่ามาใช้อินทรีย์วัตถุในดินนี้ได้ประโยชน์มากที่สุดครับท่านผู้ชม เรามีคำตอบให้กับท่านผู้ชมครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชม ผมนายรักต้นไม้เชื่อนะครับว่าการที่ ท่านผู้ชมขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ หรือขุดสระอยากจะได้ที่กักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝนนะครับก่อนที่ฝนจะตกลงมานะครับ แล้วขุดแล้วนะครับก็จะมีพื้นที่แบบนี้ครับท่านผู้ชมที่เห็นอยู่ต่อหน้าท่านผู้ชมนะครับว่า มันต้องมีดินที่มาจาก ในสระของท่านผู้ชมนะครับแล้วท่านผู้ชมก็มีข้อสงสัยเนาะว่า ดินที่เราขุดขึ้นมาได้นะครับมันไม่ใช่ดินที่เป็นดำๆหรือว่าเป็นดินตะกอนหรือว่าดินโดนทับถมด้วยอินทรีย์วัตถุที่มันเป็น พวกหญ้าพวก เป็นปุ๋ยนะครับเพราะว่ามันอยู่ลึกไปตั้งสองเมตรครับท่านผู้ชม มากกว่าสองเมตรนะครับก็จะเป็นดินประมาณนี้เนาะ ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่า ปลูกต้นไม้อะไรงามนะครับปลูกพืชชนิดไหนงามครับเพราะว่ามันมีข้อดีของมันด้วยครับท่านผู้ชมเพราะว่าเมล็ดหญ้ายังไม่มีไม่ติดมันมากับมันนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า ยังไม่มีวัชพืชขึ้นนะครับเพราะว่าวัชพืชถ้าจะขึ้นก็จะอยู่บนพื้นดินเก่าแบบนั้นนะครับ ท่านผู้ชมเห็นนะครับอันนั้นคือกว่าเขาจะมาก็มากับตามเท้าเรานี่แหละครับหรือมากับลมนะครับปลิวมานะครับ แล้วก็ มันเป็นข้อดีนะครับใน ตอนนี้ครับท่านผู้ชม ต้นไม้ที่ พืชที่จะปลูกได้ครับท่านผู้ชม และ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีมากๆนะครับ นั่นคือนะครับ กล้วยครับท่านผู้ชม ถ้าท่านใดขุดสระมาแล้วนะครับก่อนปลูกพืชชนิดอื่นเลยครับท่านผู้ชมปลูกกล้วยเลยครับ นี่แหละครับกล้วยที่นายรักต้นไม้เอาปลูกนะครับเป็นกล้วยน้ำว้าครับ กล้วยน้ำว้าจะชอบมากๆครับท่านผู้ชม ชอบ ดิน บนที่มันเป็นดินอยู่ใต้ก้นของ ก้นบ่อนะครับก้นสระนะครับถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเอิ้นว่า ก้นดินก้นหนองนะครับ แล้วจะมาปลูกกล้วยงามมากครับท่านผู้ชมแล้วนายรักต้นไม้จะมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมที่ เราได้ปลูกไว้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงมันงามเหมือนคำคุยของนายรักต้นไม้ไหมนะครับ แล้วต้นพืชชนิดที่สองครับท่านผู้ชมที่ จะ ปลูกอยู่ บนพื้นดินแบบนี้นะครับแล้วงามมากๆนะครับ ก็คือนะครับ นั่นเลยครับท่านผู้ชมไม้เถาครับ เขาเรียกว่า มันเทศนะครับ มันเทศจะชอบมากๆกับดินคู หนองแบบนี้นะครับคูสระแบบนี้ครับท่านผู้ชมหัวจะใหญ่มากนะครับแล้วก็อร่อยอร่อยมากครับ แล้วพืชชนิดที่สามครับท่านผู้ชม มอนนะครับ มอนนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับยาวไปโน่นนะครับ นี่คือ การตีเส้นนะครับ ยาวไปโน่นนะครับ แล้วพืชชนิดหนึ่งนะครับที่ปลูกร่วมด้วยครับท่านผู้ชม นี่นะครับ อยู่ใกล้ๆเท้าของนายรักต้นไม้นั่นแหละครับ เป็น เขาเรียกว่า ถั่วลิสงครับท่านผู้ชม นะครับปลูกเพื่อที่จะบำรุงดินด้วยครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับนอกจากนั้นครับท่านผู้ชมมีข้าวโพดด้วยนะครับกำลังงอกนะครับ นี่ก็ <coughs> เป็น วิธี ที่เราจะบำรุงดินด้วยนะครับแล้วก็ พืชที่ ดินที่เรามีอยู่นะครับ คือดินชนิดนี้นะครับที่เป็น ก้นของคูสระที่เราใช้แบล็คโคเนี่ยครับขุดขึ้นมาก็จะชอบดินประเภทนี้มากก็คือกล้วยนั่นเองนะครับ แล้วถัดมาครับท่านผู้ชม ปลูกพืช ต้นไม้เศรษฐกิจได้เลยครับนี่พยุงนะครับปลูกแล้วนะครับ ในระยะสองคูณสองเลยครับท่านผู้ชม คอยดูนะครับนายรักต้นไม้จะมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับว่า ขุดมาแล้วนะครับโคกหนองนาหลายๆท่านอาจจะ ไม่ เหมือนของนายรักต้นไม้นะครับนายรักต้นไม้ มีโคกหนองนาที่ ไม่เหมือน ท่านอื่นที่ท่านผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เรียนให้ท่านผู้ชมได้รับ ชมรับทราบนะครับแล้วก็มีต้นแดงด้วยครับท่านผู้ชม ไม้พวกนี้จะชอบดินแบบนี้มากนะครับ ก็มีต้นขี้เหล็กด้วยเพราะว่าเรา อย่างที่ท่านผู้ชมเคย บอกท่านผู้ชมนะครับว่าเราจะ ปลูกเถียงนาน้อยนะครับเป็นบ้านในริมน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับทราบนะครับ มี นี่แหละครับ อัปเดตให้รับชมแล้วนะครับว่า มี <coughs> โอ้ขอประทานอภัย <coughs> มีพะยุง มีกระพี้เขาควายนะครับมีต้นแดงนะครับมี นี่แหละครับพืชชนิดหัวเนี่ยครับไม้เถาเนี่ยนะครับ <coughs> เป็น ไม่ใช่มันญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นมัน มันเทศนะใช้คำว่ามันเทศดีกว่านะครับเพราะว่า นายรักต้นไม้ไปหลายที่หลายทิศหลายทางนะครับมา มันญี่ปุ่นนะครับมาโกหกกันนะครับว่าเป็นมันญี่ปุ่น ดูยังไงมันก็มันเทศบ้านเราเนี่ยแหละครับผมไปญี่ปุ่นมา หลายรอบหลายครั้งแล้วมัน มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่มันญี่ปุ่นนะครับมันญี่ปุ่นสายพันธุ์ไหนวะเนี่ย ก็ดูมันก็มันเทศนี่แหละครับ มันเทศบ้านเราเนี่ยแหละที่ปลูกอยู่เนี่ย โกหกขายพันธุ์กันแพงๆเนี่ยมันญี่ปุ่นมันปลูก มันไม่ใช่นะครับมันญี่ปุ่นเนี่ยมันจะ น้ำของเขามันจะหวานมากนะครับเนื้อของมันเนี่ยจะหวานเวลาเราเอาไปปิ้งไปย่างนะครับ มันจะมีความหวานเยิ้มออกมาเลยครับท่านผู้ชม อันนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ โม้มาเยอะ นะครับก็ปลูก ให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้ว นะครับว่า ต้นไม้ชนิดไหนที่เหมาะอยู่บนคูสระแบบนี้นะครับ ครับก็ มีข้อสงสัยครับท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์ลงมาในด้านล่างนี้นะครับ คอมเมนต์ลงมากันเยอะๆนะครับกระหน่ำให้ช่องแตกไปเลยครับก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับในการปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าท่านใดที่ กด ติดตามให้แล้วนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนายรักต้นไม้ที่จะอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับท่านผู้ชมจะได้รับชมก่อนใครนะครับ เลยทีเดียวครับก็ วันนี้ จากลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ